สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ก็ มีลูกค้าสั่ง น้ำปลาร้าห้าขวดครับ วันนี้ มาแต่เช้าครับพี่น้อง น้ำปลาร้าบ่าวพีนะครับ อันนี้เป็นน้ำปลาร้า อันนั้นเด้อครับพี่น้องของบ่าวพีอัน ของของไม่ใช่น้ำปลาร้าตำส้มนะครับ เป็นน้ำปลาร้า ข้าวปุ้นครับ น้ำปลาร้าขนมจีนนะครับ อันนี้เป็นน้ำปลาร้าขนมจีนบ่าวพีกับสาวเจนนะครับ นี่ ปลาไหลลาดตอนนี้สาวเจนไปซื้อของอยู่ครับ เดี๋ยวลูกค้ามาเอาครับ ตอนนี้ก็รอลูกค้านะครับ นัดไว้แล้ว เอฟ ซี คนไหน เอฟ ซี ท่านใดอยากชิมนะครับ สั่งบ่าวพีได้นะครับบ่าวพี ทำให้ได้ครับ อันนี้ก็ ถ้าเป็นน้ำปลาร้าส้มตำนะครับ น้ำปลาร้าส้มตำเราก็จะขายห้าสิบ ถ้าเป็นน้ำ ปลาร้าขนมจีนเราก็จะขายขวดละสามสิบบาทนะครับ เพราะว่า อันนี้ ส่วนผสมเขาจะมีน้ำเป็นน้ำเปล่าด้วยนะครับทุกคน เพราะว่า ถ้าน้ำปลาร้าเนี่ยไม่ไม่ไม่ได้ผสมน้ำนะครับ มันก็จะแพงหน่อย อันนี้สูตรเข้มข้นนะครับ อันนี้ก็เป็นกินกับขนมจีนนะครับ กินกับขนมจีนกับลวกผักนะครับ ทุกคนนี่ เอฟ ซี ท่านใดสนใจ บอกบ่าวพีได้เด้อครับ บ่าวพีก็มีเฟซ ทักมาได้นะครับ Facebook ก็ บ่าวพีธาตุพนม หรือว่า Facebook สาวเจนก็ เอิ้นเจนก็ได้เด้อครับพี่น้อง ก็อย่าลืมมาอุดหนุนนะครับ ก็ลองเอาไปชิม